มาอยู่กันที่ คลองข้าวเม่า ตรง แถวสภ.อุทัย คลองข้าวเม่าครับเส้นของหน้าวัด โคกช้างสายน้ำวัดโคกช้าง ไปถึงเส้นนี้จะไปถึงวัดสแกแล้วก็ลงเจ้าพระยา นี่มาเล่นหมายธรรมชาติกัน วันนี้เอามาสองหลัง10 ฟุตสองหลัง เดี๋ยวมัดเบ็ดกันก่อน ลงเบ็ดกัน วันนี้มาเล่นปลาสวายนะครับสวายแม่น้ำ ตะกั่วที่ใช้ ไซส์นี้นะครับ ถ้าเล็กกว่านี้ไม่ได้ปิว ไซส์นี้ นี่ครับตะกั่ว นี่เลย ครับผมเดี๋ยวเรามาลงเหยื่อกันครับเป็นร้อยมาลัย เป็นขนมปังตัดเราทำเป็นร้อยมาลัยใส่หัวเชื้อนิดนึงครับ เดี๋ยวเราไปตีกัน ตามมาครับ
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality. Whoa, that It's yours, but I'll keep doing mine.
เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เจอตัวหรือเปล่า ลงเหยื่อไปแล้วครับ ตอนนี้ยังเงียบอยู่เลย รอ ยังเงียบอยู่เลยยังไม่มีมาตอดเลย เดี๋ยวรอดูสักพักครับ ช่วงนี้น้ำมันขึ้นด้วยฝนมันตก เฝ้าดู ยังไม่แวะเข้ามาตอดครับปลา หลุดไปไหนแล้ว เกือบไม่ได้ ตัวนี้ เต็มปากเลยครับ นะ เดี๋ยวเต็มปากไม่มีหลุด มาแล้วครับหนึ่งผลงาน หนึ่งผลงาน ที่หน้าสภ.อุทัยครับคลองข้าวเม่า นี่ พอได้ครับตัวนี้พอได้ วันนี้ ได้มาแล้วครับหนึ่งตัว เข้ามาทักทายตัวนี้ไซส์สวยๆมันๆเลย ถือว่า สวยงามครับไซส์นี้ ขึ้นมาแล้วครับหนึ่งตัวครับเมื่อกี้ มาแล้วครับเริ่มเข้าฝูงแล้วสวาย เมื่อกี้เอาขึ้นมา หนึ่งตัว ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับตอนที่เอาขึ้น ไม่ทัน เบ็ดมันพุ่งไปก่อน กดวิดีโอไม่ทัน
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어.
I'm going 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 crazy, yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데
ผลงานวันนี้ครับสวายหนึ่งตัว ของปากของคอนะครับ
I'm going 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 crazy.
ยังไง คลิปหน้า
I'm going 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 crazy.
ไปที่บ่อไหนฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ
내 가슴이 뛰어.
บ๊ายบายครับ
I'm going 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 crazy, yeah.